วันนี้ก็ไล่เติมพวก 1500 นะครับ ต้นที่แบบว่ากำลังต้นหายไปเยอะนะครับ ช่วงที่เราเอาดอก นี่ ของผมนี่ไม่ทันในฤดูเนาะเพราะว่าเนี่ยนี่ใบชุดหนึ่งเองนะครับนี่เห็นไหม ไม่มีร่องรอยใบเก่าเลย นี่ บางต้นเนี่ยมีใบใหม่แบบเกือบ 100% นะครับในกิ่ง นี่ดูยังไงเดี๋ยวเราดูเห็นไหมถ้าใบเก่ามันจะมีเชื้อราพวกเนี้ยนะครับที่โคนกิ่ง นี่ใบใหม่เนาะนี่คือใบชุดหนึ่งเขา เดี๋ยวมกราเขาก็ทำสารกันแล้วฝั่งนี้เนาะ นะครับ ของผมนี่ ตรงๆเลยครับไม่ทันนะครับเดี๋ยวไล่ไปทำทวาย ชุดนี้นี่ชุดใบหนึ่งหมดเลย ใบน้อยมากนะครับ คือแบบว่าโคตรน้อยเลยเอาตรงๆนะฝั่งนี้แบบดินไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ด้วยใบโคตรน้อยเลยนี่ ให้ดูเลยนะครับ นี่ชุดใบผมนี่ใบที่หนึ่งเองเนาะปกติตอนนี้สงขลานี่จะต้องใบที่สอง นะครับถ้าฤดูกาลที่ปกติเหมือนปีที่แล้วเนาะตอนนี้ก็ใบชุดสองเริ่มที่จะ เพสลาดแล้วนะครับปกติทุกปีธันวาเนี่ย นี่เห็นไหมนี่ใบหนึ่งเลยค่อนข้างที่จะโทรมเลยนะครับลูกก็ไม่ได้เยอะเนาะ ก็เดี๋ยวก็ฟื้นกันอีก2ชุดใบนะครับพวกนี้ นี่ ปลายกิ่งแห้งนะครับ นี่ต้นนี้มีร่องรอยใบเก่าบ้างเนาะ นี่สงขลานะครับวันนี้ก็ฝน ฟ้าฝน2วันนี้ก็เตือนน้ำท่วมอย่างหนักเลยนะครับหาดใหญ่เนี่ยโอ้โหแบบตื่นตูมกันมากนะครับ ในฝั่งสตูลเนี่ย มีแสงแดดนะครับเทือกเขา เนี่ยเห็นเลยนะครับฝั่งนู้นก็สตูล ก็เหมือนกันหมดนะครับชุดเดียวใบชุดเดียว ก็เลย ทำดอกไม่ได้นะครับทำดอกไม่ได้ผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยแค่พ่นยารักษาเนี่ยใบเนี่ย เหมือนกันหมดนะครับ ก็ จังหวัดไหนลงสารกันแล้วบ้างนะครับทางใต้เนี่ยนครศรีพวกนี้ตอนบนนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วเนาะ บางต้นก็แบบว่า ต้องฟื้นกัน อีกยาวนะครับ นี่พื้นที่ผมนี่อยู่รัตภูมิเนาะ อยู่แถวแถว ทางมาสตูลนะครับ เลยอำเภอมาประมาณสัก10 กว่ากิโล นี่เหมือนกันหมดนะครับนี่ชุดเดียวเอง ใบชุดที่หนึ่ง นี่ บางต้นก็มาค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยต้องเอาอีก2ชุดนี่เห็นไหม นี่ถ้าเกิดว่าเราสะสมอาหารใบชุดนี้แล้วก็ทำสารนี่เรียบร้อยนะครับ ปีถัดไปนี่ หนักนะครับหนักฟื้นยังหนักเลย อันนี้เริ่มที่จะใบ2มาไม่พร้อมนะครับเพราะว่าปีนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะแปลกๆนะครับ เริ่มแปลกทุกปีแล้ว นี่ชุด2โผล่ ฝั่งนี้ อันนี้พ่นยาไปรอบนึงครับประมาณ3วันที่แล้ว เหมือนกันหมดนะครับ แต่ฝั่งนี้ผมแบ่ง2ฝั่งเนาะฝั่งนี้ก็จะแบบว่าใบมันจะเยอะหน่อย นี่มาดูหลินมากนะครับ หลินลับแล เริ่มแตกเยอะอันนี้ นี่ใบจะเยอะทุกปีเนาะ แต่หลงเนี่ยทำใบยากนะครับหลงเนี่ย หลงลับแลนี่ต่างเลยนะครับนี่หลงลับแล ทำใบทำชุดใบค่อนข้างยากเนาะที่นี่เนาะที่อื่นผมไม่รู้ แต่ถ้าหลินนี่แตกง่ายมากนี่ ใส่ปุ๋ยปกติก็แตก หลินทำใบยาก อันนี้หลงนะครับหลง มีอยู่2ต้นฝั่งนี้ โอเค หมอนก้านยาวปกติเนาะเดี๋ยวก้านยาวนี่ ก้านยาว อันนี้มีลูกประมาณ3ลูกนะครับปีที่ผ่านมา อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นก้านยาวทรงหวดนะครับ แต่ว่าปีแรกเนาะเราทดลองไว้ลูกนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูปีนี้ว่าลูก น่าจะอร่อยขึ้นนะครับ นี่ เริ่มมาวางไข่ พวกนี้ใช้พวกไซเปอร์พวกนี้ไม่ได้นะครับมันส่งเสริมให้มัน แพร่พันธุ์นะครับ พวกไทมีท็อกแซมผสมไวออยล์พวกนี้ พวกกลุ่ม4พวกนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูต้นที่เราเป็นไฟท็อปบ้างเนาะ เนื้อเริ่มงอกเรียบร้อยนะครับนี่ อันนี้ผม ประมาณเกือบ3ชั่วโมงแล้วมันนำทำแผลพวกเนี้ย เนี่ยมาดูตั้งแต่โคนต้นนะครับ ผมว่าระบบรากยังมีเนาะยัง นี่ก็คือ แผล การทำแผลไฟทอปเทอร่านะครับ ไอ้ที่ขูด ทายาแบบว่าบางๆเนี่ยขูดบางๆแล้วก็ทายาเนี่ยผมทำมาหมดแล้วนะครับตายหมดนะ แต่แบบนี้รอดนี่เห็นไหม แก่นแล้วก็ใช้นอดอกนะครับ แล้วก็ฟอสอีทิลอลูมิเนียมสลับกัน ก็ยาแมลงนะครับพวกกลุ่มดูดซึมเนี่ย ใช้กับมอดได้ทุกกลุ่ม นะครับ ดูดซึมมอดตายนะครับมอดตายพวกพิโพนิวก็ตายนะครับเอามาทาก็ได้ ก็ประมาณนี้นะครับใบผมนี่ ชุดหนึ่งทั้งแปลง ใบชุดเดียว ปกติต้องได้ขั้นต่ำ2ชุดเอาดอกนะครับ สามารถเอาดอกได้ไหมใบชุดเดียวออกได้ครับ ถ้ามีปริมาณใบเก่าที่สักใบเก่าเหลือสัก 30% พวกเนี้ย นะครับ เพราะว่าอาหารมันมีผล อันดับหนึ่งนะครับทำให้ทุเรียนออกดอกก็คือความสมบูรณ์ โอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะพอ เป็นน้ำจิ้ม นี่ต้นซ่อม โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วมีอะไรก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันใหม่นะครับ